ชีวิตของมนุษย์ มักเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ซับซ้อน บางวัน เรายิ้มได้ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม แต่บางวัน เรากลับรู้สึกน้อยใจในโชคชะตา เหมือนสิ่งที่หวัง ไม่เคยมาถึงเลย หลายครั้ง เราเฝ้ามองคนรอบข้าง เห็นเขามีความสุข มีฐานะ มีความก้าวหน้า แล้วเราก็เผลอเปรียบเทียบกับตัวเอง ใจเราจึงเศร้าลงเรื่อยๆ จนบางทีถึงกับถอนหายใจยาวๆว่า ทำไมชีวิตเราถึงเป็นแบบนี้ ความรู้สึกน้อยใจในวาสนา เป็นสิ่งที่แทบทุกคนเคยมี ไม่ว่ายากดีมีจน ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานตัวเล็กๆ หรือเป็นผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่งใหญ่โต ก็ล้วนเคยรู้สึกว่า ชีวิตเราด้อยกว่าใครๆ แต่แท้จริงแล้ว ความน้อยใจนี้ เกิดจากใจเราเอง เกิดจากความคิดที่ยังไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต ว่าแท้จริงแล้ว โชคชะตาและวาสนามิใช่สิ่งที่ตัดสินค่าของคนคนหนึ่งเลย ลองหลับตาเบาๆ หายใจเข้า หายใจออก แล้วลองถามตนเองว่า สิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ มันไม่เพียงพอจริงหรือ สิ่งที่เรียกว่าวาสนา ไม่ได้หมายถึงทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น แต่หมายถึงโอกาสที่เรามีอยู่ในชีวิตนี้ โอกาสที่จะเรียนรู้ โอกาสที่จะเติบโต และโอกาสที่จะฝึกจิตใจให้สงบเย็น หลายคนเกิดมาในครอบครัวที่มั่งคั่ง แต่กลับใช้ชีวิตไร้ความสุข หลายคนเกิดมาอย่างยากจน แต่กลับมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และเปลี่ยนไปด้วยความสงบ เพราะฉะนั้น คุณค่าของชีวิต ไม่เคยถูกกำหนดด้วยวาสนาเพียงภายนอก แต่ถูกกำหนดด้วยใจที่เรามีอยู่ในทุกวัน บางครั้ง การน้อยใจในวาสนา ก็เปรียบเหมือนคนที่ยืนอยู่กลางสวนดอกไม้ แต่ไม่เคยมองเห็นดอกไม้ใกล้ๆตัว มัวแต่เงยหน้าขึ้นไปมองฟ้า แล้วบ่นว่า ทำไมเราไม่มีดอกไม้เหมือนคนอื่น หากเราเพียงก้มลง เราจะพบว่า แท้จริงแล้ว เราก็มีดอกไม้เล็กๆงดงามอยู่รอบกาย แค่เราไม่เคยเห็นคุณค่าของมันเลย ดังนั้น เวลาที่ใจเราเริ่มน้อยใจ ขอให้หยุด แล้วหันกลับมามองสิ่งเล็กๆที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กๆ มิตรภาพที่จริงใจ หรือแม้กระทั่งสุขภาพที่พอให้เรายังหายใจอยู่ในวันนี้ การเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี คือก้าวแรกของการทำใจให้สงบ ในพระธรรมคำสอน พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ความพอใจในสิ่งที่ตนมี คือทรัพย์อันล้ำค่าที่สุด ถ้าใจเราพอ เราก็ไม่ต้องวิ่งตามความวุ่นวาย ถ้าใจเรายินดี เราก็ไม่ต้องเจ็บปวดเพราะการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบนี่เอง คือประตูสำคัญที่เปิดให้ความทุกข์เดินเข้ามาในชีวิตเรา เพราะเมื่อเราเอาตัวเองไปเปรียบกับใคร ย่อมมีทั้งเหนือกว่า และด้อยกว่าเสมอ และเมื่อใจไปอยู่ในฝั่งที่ด้อยกว่า ความน้อยใจก็เกิดขึ้นทันที แต่ถ้าเรารู้จักหันกลับมาเปรียบเทียบกับตัวเอง เราจะเห็นความก้าวหน้าที่เราเคยทำได้ เราอาจเคยอ่อนแอ แต่วันนี้เราเข้มแข็งขึ้น เราอาจเคยผิดพลาด แต่วันนี้เราเรียนรู้แล้ว นี่ต่างหาก คือการเปรียบเทียบที่ทำให้ใจสงบ ทุกชีวิต มีเส้นทางเป็นของตนเอง เหมือนต้นไม้ที่เติบโตต่างกัน บางต้น โตเร็ว ออกดอกไว บางต้น โตช้า แต่รากลึก มั่นคง ไม่ว่าช้าหรือเร็ว สุดท้าย ก็ต่างมีคุณค่าในแบบของตนเอง ดังนั้น อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าชีวิตเราไร้วาสนา เพราะบางที สิ่งที่เรามี อาจกำลังสอนเราอยู่เงียบๆ เพียงแต่เรายังไม่ทันได้เข้าใจมัน เมื่อความน้อยใจเกิดขึ้น จงอย่าเพิ่งผลักมันออกไป แต่ให้เรานั่งลง หายใจเข้า หายใจออก แล้วถามตัวเองเบาๆว่า เราจะเรียนรู้อะไรจากความรู้สึกนี้ได้บ้าง เพราะแท้จริงแล้ว ความน้อยใจก็เป็นครูอย่างหนึ่งในชีวิต ครูที่คอยเตือนเราว่า อย่าไปยึดติดกับสิ่งภายนอกมากเกินไป และคอยชี้ให้เราเห็นว่า ความสงบที่แท้จริง อยู่ที่ใจเราเท่านั้น หายใจเข้า หายใจออก วางความคิดลงชั่วคราว แล้วให้ใจได้พักบ้าง นี่คือช่วงแรกของการเรียนรู้ ที่จะไม่ปล่อยให้ความน้อยใจ ครอบงำชีวิต และคือก้าวแรก ที่จะนำไปสู่การเข้าใจความหมาย ของการปล่อยวางในวันต่อๆไป
เมื่อเรามองย้อนกลับไป เราอาจเคยถามตัวเองว่า ทำไมบางคนจึงเกิดมามีพร้อมทุกสิ่ง แต่บางคนกลับต้องลำบากตั้งแต่ต้นทางชีวิต บางคนมีบ้านใหญ่โต บางคนกลับมีเพียงกระต๊อบไม้หลังเล็ก บางคนเรียนสูง ได้โอกาสดีๆ แต่บางคนกลับหยุดอยู่แค่เพียงชั้นเรียนพื้นฐาน เมื่อใจเรานำสิ่งเหล่านี้มาเปรียบเทียบกัน ความน้อยใจย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แต่ในธรรมะ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ว่าแท้จริงแล้ว วาสนา ไม่ได้เป็นสิ่งที่ตายตัวตลอดไป วาสนาคือผลรวมของเหตุปัจจัยที่สั่งสมมา ทั้งจากการกระทำ ความคิด และการตัดสินใจ ในอดีต และในปัจจุบันนี้เอง วาสนาจึงไม่ใช่เพียงโชคชะตาที่ฟ้ากำหนด แต่เป็นผลแห่งกรรมที่เราเคยทำไว้ และสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนี้ หากเราทำดี พูดดี คิดดี สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆก่อรูปเป็นวาสนาใหม่ หากเราตั้งใจอดทน ไม่ยอมแพ้ เรากำลังสานต่อเส้นทางของตัวเอง เพื่อให้วันหนึ่งข้างหน้า เราได้เก็บเกี่ยวผลที่งดงามกว่าเดิม เหมือนกับดอกไม้ บางดอกบานในหน้าร้อน บางดอกกลับบานในหน้าหนาว เราจะไปเร่งให้ดอกไม้ทุกดอกบานพร้อมกันไม่ได้ แต่เมื่อถึงเวลาของมัน มันจะเบ่งบานอย่างงดงาม ไม่แพ้ดอกใดในโลก ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ทุกคนจะเจอความสำเร็จพร้อมกัน บางคนช้า บางคนเร็ว แต่ถ้าเราไม่หยุดพยายาม ไม่หยุดสร้างเหตุที่ดี เราก็ย่อมได้พบกับผลที่ดีเช่นกัน ที่สำคัญ การน้อยใจในวาสนาตนเอง ก็เหมือนการเอาเวลาไปมองฟ้า แล้วบ่นว่าทำไมดวงอาทิตย์ไม่ส่องแสง ทั้งทั้งที่จริงแล้ว ดวงอาทิตย์ยังคงส่องอยู่เสมอ เพียงแต่บางครั้ง มีเมฆหมอกบดบังชั่วคราว เช่นเดียวกับชีวิตเรา บางที เมฆหมอกของความทุกข์ ความเหน็ดเหนื่อย ความล้มเหลว มาบดบังแสงแห่งวาสนาที่แท้จริง แต่เมื่อเรามีสติ รู้จักอดทน และค่อยๆก้าวต่อไป เมฆหมอกเหล่านั้นก็จะค่อยๆจางลง แสงสว่างแห่งความหวังก็จะปรากฏขึ้น ลองถามใจตนเองเถิดว่า การมัวแต่โทษวาสนา ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือไม่ หรือแท้จริงแล้ว ยิ่งทำให้ใจเราหม่นหมองลง หากเราอยากได้ผลใหม่ ก็ต้องสร้างเหตุใหม่ หากเราอยากเห็นวาสนาที่ดีขึ้น ก็ต้องปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ลงในดินแห่งจิตใจของเรา แม้จะช้า แม้จะเล็กน้อย แต่เมื่อทำซ้ำๆ วันหนึ่ง ต้นกล้าแห่งวาสนาย่อมเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง เพราะวาสนาไม่ได้อยู่ที่ฟ้า แต่อยู่ที่ใจเรานี่เอง ดังนั้น แทนที่จะน้อยใจว่าตนด้อยกว่าผู้อื่น เราจงใช้เวลานั้นมาสร้างเหตุใหม่ให้กับตนเอง ด้วยความเพียร ความอดทน และความเมตตา จงเชื่อเถิดว่า แม้วันนี้เรายังไม่เห็นผล แต่ทุกความดีที่เราทำ กำลังสะสมเป็นวาสนาที่งดงามในวันข้างหน้า ลองหลับตาลงชั่วครู่ หายใจเข้าอย่างช้าๆ หายใจออกอย่างแผ่วเบา บอกตัวเองเบาๆว่า ฉันกำลังสร้างวาสนาใหม่ให้ตัวเอง ฉันไม่ต้องน้อยใจอีกต่อไป เพราะแท้จริงแล้ว วาสนาของเราขึ้นอยู่กับใจเราเอง ขึ้นอยู่กับการกระทำที่เรากำลังเลือกในวันนี้ เมื่อใจเริ่มเข้าใจความจริงเช่นนี้ ความน้อยใจก็ค่อยๆคลายลง แทนที่ด้วยความหวัง แทนที่ด้วยพลังใจที่จะก้าวต่อไป
เมื่อเราค่อยๆทำความเข้าใจเรื่องวาสนา ใจเราจะเริ่มเห็นชัดว่า แท้จริงแล้ว ความสุข ความทุกข์ ไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครมีมากหรือใครมีน้อย แต่ขึ้นอยู่กับใจที่รู้จักพอ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ คือทรัพย์อันประเสริฐ คำสอนนี้เป็นเครื่องเตือนให้เราเห็นว่า แม้เราจะมีไม่มากเท่าคนอื่น แต่ถ้าใจเรารู้จักพอ เราก็เป็นผู้มั่งคั่งอยู่แล้ว ลองมองรอบๆตัวเราดูเถิด บ้านไม้เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ก็อบอุ่นกว่าบ้านใหญ่ที่เงียบงัน ข้าวแกงธรรมดาที่กินด้วยความสุขใจ ก็อร่อยกว่ากับข้าวหรูที่กินท่ามกลางความทุกข์ แท้จริงแล้ว ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับวาสนา แต่ขึ้นอยู่กับการวางใจของเรา ธรรมะได้บอกกับเราว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืน ความร่ำรวย ความยากจน ชื่อเสียง เกียรติยศ ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อเรายึดมั่นกับสิ่งเหล่านี้มากเกินไป เราก็ทุกข์ แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะวาง ใจเราก็จะเบาสบาย เหมือนเราถือหินก้อนหนึ่ง ตอนแรกมันอาจไม่หนัก แต่ถ้าเราถือไว้นานๆ ก็กลายเป็นภาระ เมื่อเราวางลง ความเบาก็เกิดขึ้นทันที ความน้อยใจก็เช่นกัน หากเราถือไว้นานๆ มันจะถ่วงใจเราให้จมลง แต่ถ้าเรายอมปล่อย ใจเราก็เป็นอิสระ และเมื่อใจเป็นอิสระ เราจะเห็นความจริงอีกข้อหนึ่งว่า แท้จริงแล้ว ไม่มีใครเหนือกว่าใคร และไม่มีใครด้อยกว่าใคร ทุกคนล้วนมีทางเดินชีวิตของตนเองที่แตกต่างกันไป คนหนึ่งอาจมาถึงก่อน อีกคนอาจมาถึงช้า แต่ถ้าปลายทางคือความสงบ ทุกคนก็ย่อมเดินไปสู่จุดเดียวกัน ดังนั้น จงอย่ามัวแต่น้อยใจว่า ทำไมเรายังไม่สำเร็จเหมือนคนอื่น เพราะบางที สิ่งที่เราได้อยู่ในมือแล้ว อาจเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าที่เราคิด ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนวางความคิดทั้งหลาย แล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันพอใจในสิ่งที่ฉันมี วันนี้ฉันพอใจในสิ่งที่ฉันเป็น เพราะความสุขไม่ได้รอเราอยู่ข้างหน้า แต่ความสุขอยู่ตรงนี้ อยู่ในปัจจุบัน อยู่ในลมหายใจ อยู่ในใจที่วางได้อย่างอิสระ และเมื่อถึงวันหนึ่ง เมื่อเรามองย้อนกลับมา เราจะเห็นว่า การไม่มัวน้อยใจ คือสิ่งที่ทำให้เราเดินได้ไกลกว่าเดิม ด้วยหัวใจที่สงบ อ่อนโยน และมั่นคง ขอสรุปว่า ความน้อยใจในวาสนาไม่มีประโยชน์ แต่ใช้ทุกวันเป็นโอกาสสร้างวาสนาใหม่ นั่นแหละคือเส้นทางที่พระพุทธองค์ชี้ไว้ ขอให้ธรรมะนี้เป็นแสงสว่างในใจของท่านทั้งหลาย ให้พ้นจากความน้อยใจ แล้วเดินต่อไปด้วยความหวังและความสงบ